TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานพามาทึกกัน กับทางด้านของผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิรนุชโสภาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพลภาและผู้ฟังรายการวันวาน Diary ทุกท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปว่ากันกับเรื่องราวในวันวาน ซึ่งวันนี้เราจะไปว่ากันในเรื่องอะไรดีคะอาจารย์คะ
ค่ะวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับบุคคลในประวัติศาสตร์ไทยท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านก็มีชื่อเสียงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะนะคะ ซึ่งท่านนี้มีนามว่าอะไรคะ
ท่านเป็นคนต่างชาตินะคะ เป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็เป็นในสถานะที่เป็นนักบวชด้วยนะคะ ท่านจะมีนามที่เราอาจจะ รู้จักกันในนามสั้นๆว่าปัลเลกัวนะคะ แต่ว่าท่านเนี่ยเป็นถึงระดับก็เรียกว่าเป็นสังฆราชในทางศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ก็คือท่านสังฆราชฌองแบปติสต์ปัลเลกัวค่ะ
ค่ะ ก็เป็นชื่อเสียงเรียงนามที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ มักจะเรียกสั้นๆกันว่าบาทหลวงปลกัว เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
สำหรับท่านบาทหลวงปาลกัวนะคะ ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะคะ ท่านเดินทางมาในประเทศไทยนะคะ ในช่วงประมาณต้นรัตนโกสินทร์นะคะ ก็ตรงกับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามของไทยเรานะคะ แล้วก็ท่านยังได้เรียกว่าพำนักในประเทศไทยอย่างยาวนานเลยนะคะ จนกระทั่งถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เรียกว่ามากกว่าสามสิบปีเลยนะคะ ที่ท่านได้พำนักอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ในระหว่างที่พำนักเนี่ยนะคะ ท่านก็ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตนะ ความเป็นอยู่ของคนในประเทศไทยหรือว่าสยามนะคะ ในเวลานั้นอย่างยาวนาน แล้วก็จากการที่ท่านเป็นบาทหลวงนะคะ ก็เรียกว่ามีการศึกษาดีนะคะ มากมากพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ท่านก็เลยนำเรื่องราวที่ท่านพบท่านเจอเนี่ยนะคะ มาบันทึกนะคะ หรือเขียนเอาไว้นะคะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ได้กลายเป็นผลงานทางงานเขียนนะคะ แล้วก็ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษากันด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปติดตามผลงานของท่านกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูชีวประวัติของท่านกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
สำหรับท่านปาลกัวเนี่ยนะคะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสี่สิบแปด ที่เมืองกอมแบโตนะคะในประเทศฝรั่งเศส ใน ในตอนที่ท่านก่อนที่ท่านจะเดินทางมาในประเทศไทยเราหรือว่าสยามในเวลานั้นเนี่ยท่านไม่ได้มาคนเดียวนะคะท่านเดินทางมาพร้อมกับสหายนะคะหรือเพื่อนนะคะที่เป็นบาทหลวงเช่นกันนะคะก็คือบาทหลวงแดชาวานนะคะทั้งสองเนี่ยได้เดินทางออกจากท่าเรือที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยชื่อว่าท่าเรือเมืองอาร์ฟนะคะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เดินทางมาแล้วมาพำนักอยู่ที่เมืองมาเก๊านะคะเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังประเทศสิงคโปร์
อืม
นะคะแล้วก็จึงจะเดินทางมายังกรุงเทพประเทศไทยนะคะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยท่านปาลกัวเนี่ยมีอายุได้ยี่สิบห้าปีค่ะ พอมาถึงกรุงเทพนะคะตอนนั้นท่านก็มาพำนักอยู่ที่โบสถ์หรือวัดอัสสัมชัญนะคะที่บางรักกรุงเทพนี่แหละนะคะซึ่งในตอนที่เดินทางมาแล้วก็มาพักพำนักอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยตอนนั้นท่านยังไม่ได้รู้จักภาษาไทยเลยนะคะแม้แต่คำเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยท่านก็เลย ลงทุนลงแรงเลยนะคะในในการที่อยากจะสื่อสารนะคะกับคนท้องถิ่นให้ได้นะคะท่านก็เลยเรียนภาษาไทยอยู่เป็นเวลาหลายเดือนนะคะพอได้ความรู้พอจะพูดสื่อสารพอเข้าใจได้เนี่ยท่านก็เลยเริ่มต้นนะคะในการทำงานตามเรียกว่า mission ของท่านนะคะก็คือ
ค่ะ
หน้าที่ของท่านเนี่ยนะคะก็คือการเผยแพร่คริสตศาสนานะคะในหมู่คนท้องถิ่นหรือในหมู่ในในเวลานั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพวกนอกรีตก็คือทั้งคนสยามทั้งคนในที่อยู่ในในกรุงเทพเนี่ยนะรวมถึงคนจีนด้วยหลังจากนั้นเนี่ยนะท่านก็ได้ขออนุญาตทางคริสตจักรในกรุงเทพเนี่ยไปประจำอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอยู่ที่วัดนักบุญยอแซฟนะคะซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ในเวลานั้นเนี่ยก็คือหลังจากเสียกรุงมา สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยจะถือว่า ยาวนานก็ก็ไม่ยาวนานมากนัก
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยที่วัดนักบุญยอแซฟนะคะที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เลยไม่มีบาทหลวงคาทอลิกเนี่ยแม้แต่คนเดียวนะคะท่านก็เลยขออนุญาตนะคะจากทางโบสถ์นะคะที่กรุงเทพเนี่ยขอไปอยู่ที่นั่นตอนที่ท่านไปที่พระนครศรีอยุธยานะคะไปอยู่ที่วัดนักบุญยอแซฟเนี่ยท่านปลกัวเนี่ยนะคะก็ได้ซื้อที่ดินของหมู่บ้านคริสตังเนี่ยที่เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมเนี่ยนะคะอยู่ที่ตำบลหัวรอเนี่ยกลับคืนมา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้สร้างโบสถ์หลังใหม่ ลงบนฐานดั้งเดิมนะคะของโบสถ์หรือวัดนักบุญยอแซฟนะคะที่ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถูกเผาไหม้เป็นถ่านเป็นจุนเลยนะคะตั้งแต่สมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองแต่ว่าในการเดินทางไปที่อยุธยาเนี่ย ท่านขออนุญาตจากทางโบสถ์ที่กรุงเทพก็จริง แต่ว่า การเดินทางของท่านเนี่ยถ้าในทางกฎหมายนะคะของกรุงเทพเราหรือของประเทศไทยหรือของสยามเนี่ยถือว่าท่านเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งทางการของสยามที่ตอนนั้นยังไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติเดินทางออกนอกเขตพระนคร แล้วก็รวมถึงยังละเมิดกฎหมายนะคะของทางประเทศไทยหรือสยามในเวลานั้นเนี่ยด้วยการนำเอาครูนะคะนำครูที่สอนพระคริสตธรรม
ค่ะ อา
นะคะแล้วก็ชาวคริสตัง ที่เดินทางเนี่ยไปไปด้วยกันเนี่ยนะคะไปรวมตัวกันอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาหรือว่ากรุงเก่าเนี่ย เพื่อรื้อฟื้นกลุ่มคริสตัง ขึ้นมาใหม่ นะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายไทยนะคะก็เลยทำให้การกระทำนะคะของทางบาทหลวงปาลกัวนะคะแล้วก็ทางคณะเนี่ยที่ติดตามไปเนี่ยก็ถูกขัดขวางแล้วก็เป็นที่หวาดระแวงด้วย
ค่ะ
นะจากข้าราชการขุนนางไทย แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยทางโบสถ์เนี่ยนะคะจะขอพระบรมราชานุญาตจากในหลวงนะคะรัชกาลที่สามหรือว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ตามนะแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเป็นการอนุญาตนะคะก็เลยส่งผลให้การกระทำของท่านเนี่ยก็ถูกขัดขวางจากทางขุนนางท้องถิ่น การที่จะรื้อฟื้นนะคะหรือว่าสร้างโบสถ์ใหม่นะคะบนที่เดิมนะที่เป็นโบสถ์นักบุญยอแซฟที่อยุธยาที่ถูกเผาไปเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดการล่าช้าเพราะว่าถูกขัดขวางตลอดเวลา นะคะการที่โบสถ์เนี่ยนะคะมาแล้วเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลานานนะคะตั้งหลายหลายปีนะคะมาแล้วเสร็จเนี่ยในปี
อืม
สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ทางโบสถ์เองเนี่ยก็ต้องทำพิธีคล้ายๆของเราอาจจะอะไรนะคะเอ่อมี เอ่อเขาเรียกว่าฝังลูกนิมิตอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะคะแต่ทางคริสต์เนี่ยเขาก็เรียกว่าพิธีเสกนะเสกโบสถ์นะคะก็กว่าจะเอ่อทำพิธีเสกโบสถ์เนี่ยก็ล่วงเข้าไปอีกปี
อาค่ะค่ะ อืม
สองพันสี่ร้อยสิบ เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่า เอ่อ ยากลำบากอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ สำหรับในช่วงเริ่มแรกในการเข้ามาที่ประเทศไทยบ้านเรานะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องราวของความยากลำบากจะยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะก็ระหว่างที่ท่านเดินทางไปพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะท่านก็ไม่ได้ไปพำนักอยู่ที่อยุธยาเนี่ยที่เดียวนะคะนั่นก็เดินทางตระเวนนะคะไปที่ต่างๆรวมไปถึงในเขตตัวเมืองของลพบุรีด้วยเพื่อไปสอนนะศาสนานะคะเผยแพร่ธรรมะทางศาสนาคริสต์เนี่ยให้กับคนต่างๆนะคะในในแถบใกล้เคียงกับอยุธยาก็คือลพบุรีนะคะรวมถึงชาวลาวนะคะที่ถูกอพยพเข้ามาเนี่ยแต่ว่าแน่นอนนะคะก็ถูกขัดขวางจากขุนนางนะคะหรือข้าราชการท้องถิ่นของเมืองลพบุรีนะคะโดยท่านเนี่ยเคยถูกทางทางการของลพบุรีเนี่ยนะคะถูกจับนะคะมาขังคุกถึงสองวัน นะคะแล้วก็ถูกนำตัวไปพิจารณาคดีที่เมืองพรมนะคะตามข้อกล่าวหาของเจ้าเมืองลพบุรีนะคะเพราะว่าก็ถือได้ว่าละเมิดกฎหมายนะคะของของสยามแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วก็อีกหลายปีต่อมาเนี่ยท่านก็ยังได้รับตำแหน่งนะแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสประจำวัดหรือว่าโบสถ์คอนเซปชันนะที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยในเวลาต่อมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ ช่วงชีวิตของท่านในช่วงที่ เอ่อ เรียกว่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องเนาะกับวัดคอนเซปชันนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในช่วงปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะพอดีว่าเจ้าอาวาสของโบสถ์หรือวัดคอนเซปชันนะคะได้มรณภาพลงนะคะทางสภาคริสตจักรที่กรุงเทพเราเนี่ยนะคะก็เลยเห็นพ้องกันนะคะที่จะแต่งตั้งให้ท่านบาทหลวงปาลกัวเนี่ยนะคะมาเป็นเจ้าอาวาสนะคะที่โบสถ์หรือวัดคอนเซปชันที่ตรงทางสามเสนซึ่งตรงนั้นเนี่ยบริเวณนั้นนะบางทีเขาก็เรียกกันว่า บ้านบ้านเขมรสามเสนบ้างบ้านยวนสามเสนบ้างนะคะเพราะว่าบริเวณ ย่านนั้นเนี่ยนะคะเป็นชุมชนเก่านะคะที่มีชาวเขมรนะหรือชาวกัมพูชานะคะแล้วก็ชาวยวนนะหรือว่าเวียดนามเนี่ยที่เขานับถือศาสนาคริสต์โดยเฉพาะนิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณสามเสนตรงนี้นะคะตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ของกรุงศรีอยุธยานะคะอ่าแล้วก็โบสถ์คอนเซปชันเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นโบสถ์เก่าที่สร้างกันมานานนะคะแล้วก็พังนะทรุดโทรมนะรวมถึงคับแคบด้วยดังนั้นเมื่อมีชาวคริสต์นะคะที่ มีจิตศรัทธานะคะหรือว่าเป็นพวกแสวงบุญต่างๆเนี่ยเดินทางมานะคะแล้วก็มาทำบุญเป็นจำนวนหลาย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 กลุ่มหลายคนเนี่ยนะคะท่านบาทหลวงปาลกัวเนี่ยนะคะก็เลยได้ทำการดำเนินการในการบูรณะโบสถ์คอนเซปชันขึ้นนะคะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะต่อจากที่อยุธยานะที่นี่ก็จะเป็นที่ที่สองนะต่อจากโบสถ์โยเซฟนะคะที่อยุธยา อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไมนะคะท่านถึงมาเกี่ยวข้องนะคะกับบริเวณโบสถ์คอนเซปชันหรือวัดคอนเซปชันที่บริเวณสามเสนนะคะซึ่งการที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสนะคะอยู่ที่โบสถ์คอนเซปชันเนี่ยนะคะนี่ก็ถือได้ว่าได้เกิดเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญเลยเพราะว่าตอนที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่โบสถ์คอนเซปชันเนี่ยนะคะท่านบาทหลวงปาลกัวเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะมีนามว่าพระวชิรญาณภิกขุนะคะซึ่งท่านนี้ในเวลาต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ในเวลานั้นเนี่ยท่านพระองค์ท่านเนี่ยได้ผนวด
อืม
อ่าแล้วก็พำนักนะคะประทับอยู่ที่วัดราชาธิวาสนะคะซึ่งตั้งใกล้นะคะกับบริเวณ โบสถ์คอนเซปชันซึ่งท่านทั้งสองเนี่ยนะคะก็เรียกว่าได้ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะวิทยาการวิชาการต่างๆซึ่งกันและกัน อยู่เรื่อยๆนะตลอดเวลานะคะโดยท่านบาทหลวงปาลกัวเนี่ยนะคะท่านก็มีความรู้ในเรื่อง เกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ดาราศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ของยุโรปภาษาละตินนะคะภาษาฝรั่งเศสนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะรวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคริสตศาสนา นะคะในขณะที่ พระวชิรญาณภิกขุนะคะหรือว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะคะท่านก็ได้ แลกเปลี่ยนนะคะวิชาความรู้ให้กับ บาทหลวงปาลกัวด้วยนะคะโดยท่านก็ได้ ถ่ายทอดนะคะวิชาด้านพงศาวดารสยามในเวลานั้นเนี่ยคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะก็เราใช้คำว่าพงศาวดารก็คือจริงๆก็คือประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะเกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะภาษาบาลีนะให้กับพระสังฆราชหรือว่าบาทหลวงปาลกัวในเวลานั้นเนี่ยเป็นการตอบแทนนะจนกระทั่ง ทั้งคู่ทั้งสองสหายเนี่ยนะคะก็มีความเชี่ยวชาญกันนะคะอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็การที่ได้มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันสนทนาปราศัยกันเนี่ยก็ทำให้เกิดมิตรภาพอันแน่นแฟ้นขึ้นนะคะถือได้ว่าเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีนะคะระหว่างสองนักปราชญ์นะคะในเวลานั้นเลยนะคะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยท่านบาทหลวงปาลกัวเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นพระสหายที่สนิทยิ่ง คนหนึ่งนะคะของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจนะคะกับเรื่องราวของบาทหลวงปอลกัวก็น่าจะเป็นเรื่องของผลงานที่เรียกว่าทิ้งไว้ให้เราได้มีโอกาสในเรื่องของการศึกษาเรื่องราวในวันเก่าๆกันเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับผลงานนะคะของท่านบาทหลวงปาลกัวนะคะท่านมีวิชาความรู้นะคะแล้วก็มีความสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศไทยหรือสยามในเวลานั้นเนี่ยท่านก็ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับประเทศไทยหรือสยามเนี่ย หลายหลายเล่มเลยนะคะที่สำคัญนะคะก็จะมีเรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่อง เล่าเรื่องกรุงสยาม เรื่องที่สองก็คือบันทึกเรื่องมิสซังแห่งกรุงสยามเรื่องที่สามนะคะสัพพจนะภาษาไทยนะคะสัพพจนะภาษาไทยเนี่ยนะเล่มนี้ก็คือพจนานุกรมนะเป็นสี่ภาษาแล้วก็เรื่องที่สี่นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาไทยนะคะ ที่สำคัญมากนะคะก็คือเรื่อง เล่าเรื่องกรุงสยาม หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะท่านบาทหลวงปาลกัวได้เขียนเอาไว้นะคะแล้วก็สะท้อนนะคะวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยหรือสยามในเวลานั้นแล้วก็รวมไปถึงพวก สภาพบ้านเมืองนะคะภูมิประเทศ นะคะลักษณะการปกครองนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีนะธรรมชาติกฎหมายการค้าอุตสาหกรรมนะรวมไปถึงภาษาวรรณคดีประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็รวมไปถึงพระพุทธศาสนาด้วยนะนี่ก็ถือได้ว่าถ้าใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสยามนะหรือประเทศไทยในในอดีตนะคะก็ถือได้ว่าเป็นหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวของ
ค่ะ
สยามหรือประเทศไทยในอดีตได้เป็นอย่างดี นะคะส่วนอีกเล่มหนึ่งนะอาจจะเป็นชื่อที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะก็คือ
ค่ะ
สัพพพจนะภาษาไทย นะคะเล่มนี้เป็นการเรียบเรียงพจนานุกรมสี่ภาษาเลยทีเดียวนะคะก็จะมีทั้งภาษาไทยนะภาษาละตินนะคะภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาอังกฤษ ถือได้ว่าเป็นพจนานุกรมภาษาไทยฉบับแรกนะคะแล้วก็ไวยากรณ์นะคะแล้วก็เล่มไวยากรณ์ภาษาไทยเองก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะที่จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นคัมภีร์เลยนะคะที่บรรจุพวกคำค้นนะแล้วก็ทุกสิ่งนะคะที่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้นะเรื่องราวสารพัดเลยนะเกี่ยวกับไวยากรณ์นะแล้วก็คำในภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากนะคะสำหรับบรรดาบาทหลวงนะคะมิชชันนารีในเวลานั้นเนี่ยนะคะที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อเผยแพร่คริสตศาสนาในประเทศไทยหรือสยามนะคะ
ค่ะนะคะก็เรียกว่าแต่ละเล่มนะคะเป็นงานเขียนที่ทรงคุณค่าแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสศึกษากันในหลายๆเรื่องนะคะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องราวเหล่านี้แล้วเป็นยังไงอีกบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะก็สำหรับท่านบาทหลวงปาลือกัวนะคะก็ หลังจากที่ท่านเนี่ยได้มาเป็นเจ้าอาวาสนะคะอยู่ที่โบสถ์คอนเซปชันได้ระยะหนึ่งนะคะปรากฏว่าท่านก็ถูกสั่งนะคะให้กลับไปนะไปไปพำนักนะคะอยู่ที่โบสถ์อัสสัมชัญนะหรือวัดอัสสัมชัญ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะท่านก็เป็นสังฆราชต่อ อยู่ถึงยี่สิบสี่ปีเลยทีเดียวนะคะจากนั้นไม่นานนะคะท่านก็ได้มรณภาพไปนะคะเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยห้าในเวลานั้นเนี่ยมีอายุเพียงห้าสิบเจ็ดปีเท่านั้นซึ่งการที่ท่านบาทหลวงปาลือกัวเนี่ยมรณภาพนะการสูญเสียสังฆราชปาลือกัวครั้งนี้เนี่ยก็ได้สร้างความ เศร้าสลดนะให้กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นพระสหายสนิทของพระองค์เนี่ยคนหนึ่งนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของได้มีโอกาสนะคะในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะวิชาความรู้สรรพวิชาต่างๆเนี่ยซึ่งกันและกันนะคะพระองค์ก็เลยถือได้ว่า เป็นพระสหายสนิทนะคะแล้วก็การที่สูญเสียพระสังฆราชปาลือกัวไปเนี่ยพระองค์ก็เลยได้เป็นธุระนะคะในการช่วยเหลืองานศพนะของพระสังฆราชปาลือกัวให้ยิ่งใหญ่นะคะสมกับ ที่เป็นสังฆราชนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นสหายสนิทด้วยนะคะพระองค์เนี่ยถึงขั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า สังฆราชปาลือกัวเนี่ยเป็นมิตรที่ดี สนิทสนมและจริงใจของเราเป็นเวลา ยี่สิบแปด ปีนะคะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ได้ตรัสเอาไว้นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะพระองค์ก็ยังโปรดนะคะให้เจ้าพนักงานเนี่ยได้จับหีบทองนะเป็นหีบหีบทองทึบ
ค่ะ
นะเป็นของหลวงเนี่ยไปบรรจุศพพระสังฆราชปาลือกัวนะคะแล้วก็ทำพิธีแห่ศพนะคะโดยแห่ศพจากทางเรือจากโบสถ์อัสสัมชัญเนี่ยนะคะนำมาฝังไว้ยังที่โบสถ์คอนเซปชันนะคะที่ตรง บริเวณสามเสนที่พระองค์เนี่ยได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์ทางความรู้กันนะระหว่างสังฆราชปาลกัวกับพระองค์เนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยศพของพระสังฆราชปาลกัวก็ถูกนำมาฝังไว้นะคะที่ใต้พื้นของโบสถ์นะที่แท่นบริเวณแท่นกลางนะคะที่โบสถ์คอนเซปชัน แล้วก็มีแผ่นจารึกนะคะประวัตินะอยู่ที่บริเวณบนกำแพงนะคะด้านเหนือหลุมศพนะคะอพองานศพเนี่ยเสร็จสิ้นลงนะคะหลังงานศพของพระสังฆราชปาลกัว คณะมิชชันนารีนะคะก็ ต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เลยทูล เกล้านะคะถวายแหวนประจำตำแหน่งของ สังฆราชนะคะที่พระสังฆราชปาลกัวเนี่ยนะคะได้ได้สวมใส่เนี่ยแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นการตอบแทนด้วยค่ะ
ค่ะนะคะพูดถึงเรื่องราวของบาทหลวงปาลกัวเนี่ยนะคะเราจะได้เห็นว่ามีหลายๆแง่มุมด้วยกันนะคะตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้ามาที่ประเทศไทยหรือว่าสยามบ้านเราเนี่ยนะคะรวมไปถึงในแต่ละช่วงชีวิตของท่านจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าคุณูปการของท่านเนาะที่มีต่อเอ่อสยามหรือว่าประเทศไทยบ้านเรานี่ถ้าจะสรุปส่งท้ายตรงนี้จะบอกว่าอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะก็แน่นอนนะคะจากการที่ท่านเป็นบาทหลวงใน ศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยนะคะได้มาเป็นสังฆราชนะคะในในในคณะ มิชชันนารีในคณะทางคริสต์เนี่ยนะคะของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมถึงการที่ท่านเนี่ยนะคะได้มีผลงานนะคะทาง ประวัติศาสตร์นะเรื่องราววิถีชีวิตนะคะรวมถึง เกี่ยวกับภาษานะไวยากรณ์นะคะพจนานุกรมเนี่ยนะคะ ในเรื่องของศาสนาแน่นอนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ เรียกว่าสร้างมิตรนะคะระหว่างศาสนานะคะเพราะว่าอย่างกรณีที่ โบสถ์คอนเซปชันที่ตั้งติดกับวัดราชาเนี่ยนะคะแล้วก็บาทหลวงปาลกัวกับรัชกาลที่สี่ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยได้ ผนวชนะคะเป็นเป็นพระภิกษุเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์กันนั่นแสดงให้เห็นว่าสังคมไทยเรานะเป็นสังคมที่เกื้อหนุนกันนะไม่ว่าจะเป็นคนศาสนาใดก็ตามนะคะอันที่สองเลยก็คือเรื่องของคุณูปการนะคะของท่านสังฆราชปาลกัวที่มีต่อ ทั้งในเรื่องของภาษานะคะเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยนะที่ท่านได้
ค่ะ
เขียนหนังสือที่มีคุณค่านะคะให้กับ ประเทศไทยเราไว้นะโดยเฉพาะบุคคล ใดก็ตามนะคะที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าผลงานของท่านเนี่ยก็เป็นผลงานที่น่าน่าอ่านนะคะแล้วก็มีคุณค่าต่อทั้งการศึกษาวงวิชาการประวัติศาสตร์ไทยด้วยนะคะ
ค่ะและนี่คือเรื่องราวที่เราฝากกันไว้ในวันนี้นะคะซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจรนุชโสภาผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ